โอเค จ้าเอ โอเค รักแมวงาบแตกไปหนึ่งศพนะครับศพแรกผ่านไปเดี๋ยวเขาก็น่าจะเกิดได้เพราะว่ากำลังต้นเกมอยู่แล้วก็ข้างบนมีหนึ่งคน ไหนมันอยู่ไหนพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมขึ้นไปหาเองพี่อ๋อพี่อยู่ข้างล่างนี่หว่าหรือว่าอยู่ข้างบน พี่อยู่ข้างล่างแล้วพี่ทำอะไรตรงนั้น พี่ทำอะไรตรงนั้นพี่ผมอยู่ตรงนี้พี่ลูดระยะไกลกูโสดนะครับทุกคนแตกไปอีกหนึ่งมามาลองดิเดี๋ยวผมขอหาอะไรวะเดี๋ยวเราเอาเหรียญไปหาซื้อสไนเอ ดับเบิลยู โอ้ยแล้วพี่จะยืนทำไมอยู่ตรงนั้นแม่เรียกไปซักผ้าเหรอพี่ อ้าวเรียบร้อยร่างทองก็ bye bye นะครับทุกคนไปชิวมากันต่อมากันต่อเฮ้ยข้างหลังยิงมาใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ยืนนิ่งแบบนั้นระวังหัวพี่หายนะพี่ อุ้ยแต่มันเหมือนมันไม่กลัวเลยว่ะ มันไม่กลัวเลยน่ะเอาว่ะมันไม่กลัวเลยว่ะแต่เราต้องระวัง ใจเย็นเด้อเจ้าชุดกบ เออใจเย็นใจเย็นมันไม่กลัวเลยวะทุกคนเอามันไหมเราจะเอามันเราเสี่ยงไม่ได้แล้ววะเพราะว่าตอนนี้หัวใจหัวใจเกิดใหม่หมดละถ้าเราตายเราก็ไม่เอาดีกว่าไม่เอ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 าเดี๋ยว ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันก็ผมว่ามันน่าจะดันเรามาเฮ้ยนี่เห็นไหมมันดันมาละมันดันมาละมันดันมันต้องดันมาอยู่แล้ว มันต้องดันมาแล้ว มันต้องดันมารักแมวครับขี่กบโชว์ไปหนึ่งกบอย่าเพิ่งมีใครมายิงเด้อโอเคพอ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 เดี๋ยวมีคนมายิงลุยกันต่อครับน้องมากันต่อตอนนี้เสียวคนว่ะกลัวมันเมาคืนโอเคไม่น่ามีงั้นเราไปเลย เฮ้ยล่าสุดมีคนขับรถมา ขับเหมือนตั้งใจมาตรงนี้นะครับขับเหมือนตั้งใจมานะครับ เหมือนโฟกัสมาตรงนี้เลยนะครับผมเหมือนโฟกัสมาตรงนี้แต่ว่าร่างทองเอ็กรอเลยครับพี่เรียบร้อยบื้อเองครับเอ็กรอเลยครับผมขี่กบเอ็กโชว์ไปเฮ้ยขับเหมือนจงใจมานะครับขับเหมือนจงจะมาแปลกๆนะเราอ่ะนี่เห็นปะมันมันแปลกๆไอ้เนี่ยมันมองดูอยู่ด้วยนะตอนเนี้ยมันดูอยู่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรา ไปไปตู้ม่วงไปตู้ม่วงแล้วกันเราไปตู้ม่วงแล้วกันสไนข้างหน้านะครับทุกคนเลยเห็ดเห็ดเห็ดกินเห็ดก่อน โอเคไม่มีนะแอบซองเสียวเราไม่ขับรถเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวมันได้ยินเสียงแล้วเราก็ซื้อสไนตรงนี้เสียวว่ะเสียวว่ะแม่งซื้อยืนนานเกินเสียวหัวแตกอย่าพึ่งโอเคเฮ้ยข้างบนมี ข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมีชาร์จ airdrop เราขึ้นไปเลยแปลว่ามันน่าจะมีประมาณตัวไม่ก็สองตัวเหมือนคนอื่นเนี่ยกำลังจะวิ่งมาหามันเหมือนเรากำลังจะวิ่งไปหา นั่นไงมันอยู่ตรงนู้นแต่หัวมันจะลังจะแตกกูโสดด้วยไอ้นี่คนเดิมอีกละเป็นคนที่เราฆ่าที่อู่เรือนะครับทุกคนไอ้ตัวเนี้ยเฮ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 ้ยอะไรอะ เฮ้ยมีคนอ๋อมันคนละคนกับตัวที่นั่ง airdrop คือตัวที่นั่ง airdrop มันเป็นอีกคนนึงแต่ว่าแต่ว่า หัวหัวสวยๆได้ไหม ไม่ได้มันน่าจะเห็นเราละ เห็นไหมหรือเปล่าเห็นเอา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 วะเอาวะมันเอาวะ เอาวะเราต้องระวังละตอนเนี้ยเราต้องระวังละ อุ้ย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 สวยแล้วว่ะทุกคนสวยละ เอาไงดีวะ ขอระเบิดไปหนึ่งลูกปะระเบิดไปหนึ่งลูกอ๋อมันโดนข้างบนยิง สวยแล้วต้องระวังละตอนเนี้ยต้องระวังละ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 ไม่โดนใจเย็นเพื่อนปิดไว้ก่อนกลัวข้างหลังกลัวข้างบนกลัวทุกทางตอนเนี้ย โอเค ตอนนี้มันอยู่ข้างหน้าหนึ่งคนเนาะเราต้องระวังทางซ้ายทางขวาก็กลัวเฮ้ยมันจะดีดมันดีดหนี โอ้โหมึงดีดหนีเนี่ยนะกูจะเอามึงให้ได้ปะไอ้พวกที่หนีหนีแหละชอบเฮ้ยเฮ้ยใครมาวะใครมามีใครมาเปล่าหลอนหลอน เฮ้ยอุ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 ้ยข้างล่างข้างล่างโอเคใจเย็นแม่งไอวอจะหมด ซานติโน่ไปตรงนู้นก่อนพึ่งพาซานติโน่ก่อนวะตอนนี้เราอยู่โล่งเกินอยู่โล่งเกินไปต้องกลับเราต้องกลับ โอเค เราอยู่โล่งเกินไปเราเอ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ยไอ้นี่น่าจะเป็น ตัวตึงตัวตึงตัวตึง น่าจะเป็นตัวตึง เอาไงเพื่อนอยู่ไหน มันดันเปล่ามันดันเปล่ามันดันไหมมันดันไหม มันดันไหมมันไม่ดันว่ะ มันยังไม่รู้เลยซ้ำว่าเราอยู่นี้เฮ้ยมันรู้แล้ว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 ใจเย็นใจเย็นแต่กูมีบาเลตเพื่อนเรียบร้อยไอ้วงสะท้อนแตกไปข้าขี่กบโชว์ขี่กบโชว์ ไปมาต่อ ไปไปต่อเจ็ดคิวและไอ้คนที่ดีดเรามันหนีไปไหนวะดีดดีดเฮ้ยเฮ้ยมีคน อยู่ไหนอะ โอ้โหแม่งเอ้ยมันเห็นเปล่าวะ มันเห็นเปล่าวะ ยังเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ที่หลังผมเห็นจุดข้างนอกวงขอเคลียร์จุดข้างนอกวงก่อนนี่ขอเคลียร์นั่นก่อนขอเคลียร์ไอ้นั่นก่อนโอเคแล้วกลับวนมาที่เดิม กลับวนมาที่เดิมนั่นไงผู้หญิงผู้หญิงหัวหายพอใจสู้แตกไปอีกหนึ่งเอาว่ะมาว่ะซีแคทสไนเกมแรกมันมาว่ะปลาชุดกบมันมาว่ะตอนนี้เก้าคิวผ่านไป เฮ้ย เอาว่ะทุกคนมีคนเปิดตาล่า มีคนเปิดตาล่าว่ะ มันน่าจะหิวเนาะมีคนเปิดตาล่าว่ะระมัดระวังก่อนตอนนี้เหลือสี่คนเราก็จะไม่ห้าวอีกสถานการณ์หนึ่งที่ไม่ได้พูดเวลาเราตายเรามักจะห้าวเวลาคนเหลือน้อย เฮ้ยพี่ พี่เฮ้ยเอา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  เอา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  เอาโอเคแตกไปอีกหนึ่งสิบคิวผ่านไปแล้วมาระวังเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน โหข้างบนรอซุ่มเราอยู่ทุกคนข้างบนมันรอซุ่มอยู่ อืมข้างบนเขารอซุ่มเราอยู่เขาจะเล่นทีเผลอนะครับทุกคน มันจะหลอยเราไอ้ข้างบน งั้นเราต้องพยายามเข้าวงก่อนแล้วกัน ใจเย็นเด้อดู แตกดีครับพี่แบบนี้ โอ้โหไม่โดน โอ้กูไม่ยิงละแม่ง ปล่อยไหมอ่ะมึงจะรอดก็รอดเถอะไปเดี๋ยวเจอกันท้ายเกมแล้วกัน แล้วไอ้นี่มันอยู่ไหนวะไอ้คนที่เปิดตาล่าเราเนี่ยมันเป้าแดงอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย มันอยู่ปะนี่ อยู่ไหมกบมันน่าจะขี่ได้แล้วนะคนเขาอยากจะฟ้องแบบฟ้อง จี เอ็ม มากเลยวะ คือถ้าที่ควรจะวิ่งได้ไปด้วยแล้วไม่วิ่งมันจะกระโดดไปเพื่ออะไรกระโดดอยู่ที่เดิมเนี่ย มาต่อ มันยิงใครวะ ข้างล่างยิงมันข้างบนแต่ข้างล่างมัน ตาย ตายแม่งสไนสไนอะไรของมันวะเนี่ย เอาคนหนึ่งเสียชีวิตตอนนี้เหลือสองคนสุดท้าย เหลือสองคนสุดท้ายเหลือสองคนสุดท้าย อุ้ยเวลาเหลือหนึ่งหนึ่งกูมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นแวบแวบ เดี๋ยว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 เห็นแวบแวบนะ เห็นแวบแวบนะ เฮ้ย เฮ้ยลูกซองโอ้โหมันถือลูกซองว่ะแป๊บนึงแป๊บนึงมันถือลูกซองว่ะ ลูกซองมันถือลูกซอง นั่นไงนั่นไง อืมอืมมันถือลูกซอง ปั๊บหนึ่งดอกปิดไอวอลกันไว้ก่อนเดี๋ยวซองเข้าหัวโอ้ความจริงพี่ตายละพี่ตายแล้วพี่สาวมึงตายแล้วนี่ มึงตายแล้วเพื่อน มึงจะพันยาทำไมนี่ตายแล้ว มึงรู้ป่ะเดี๋ยวกูยืนเล็งอยู่ตรงนี้มีเพื่อน กูอยู่นี่ ให้เวลาห้าวิห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคแล้วแต่มึงนะจะตายใช่ปะโอเคแล้วแต่โอเค โอเค อะไรของมันวะละ โอ้ว่าจะให้โอกาสซะหน่อยนะครับ เรียบร้อยปิดจ็อบไป